โอ้ย เสียงเอ้ยเสียงพันว่าเสียงกองคองละขังทองดังยองยอง เหลือบัดนี้นายเปยเฮา ได้บวชแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียนหู น้ำโลดพระธรรม บุญน้ำพาง โอ้ยน้อง ลานะ มาบัดนี้วันที่7นั้นพี่น้องในเดือนพฤษภาคมพุนแล้ว ปีพ.ศ. 2492บวชเป็นสามมาเนน้อยได้บวชบรรพชาจ้อยในเดือน6ขึ้น11ค่ำมาโดยมีท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์จุมพันธุโลเป็นพระอุปชายะผู้บวชให้จำไว้พ่อแม่เฮาณพัดเสมัง วัดสว่างพุ่นตัวเจ้าตะบนแมนพันลัดนางขึ้นอำเภอพันลนานิคมเฮา แห่งจังหวัดสกลจอ บวชเป็นสามเณรแล้วได้ฟังธรรมนั้นโอวาทจากท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์จุมพันธุโลยางสาบถึงอันเป็นแกนใจ จำพรรษาแรกได้อยู่วัดป่าอุดมสมพรพุ่งแล้ว7 โมงมันได้ฟังธรรม สิคำมาทุกแรงสองปฏิบัติธรรมเขาลุกขึ้นมา แต่ตีสี่ ล่างกระโถนกวดกูดีเก็บที่นอนให้เรียบร้อยเตรียมพร้อมทุกอย่างเด้อนำเอาบาตรนั่นเด้อขึ้นไปตั้งอยู่บนศาลาพุ่นแล้วเตรียมเอาบาตรของตัวเองพองบาตรของเด้ออาจารย์จอมแล้วก็ไปล่อทาทางเข้ามา หมู่บ้านก่อนสามเณรเปยฉันกะฉันยางรีบร้อนเฝ้าไปล้างบาตรพระสงฆ์มีมือหนึ่งพระอาจารย์เพ่งผู้เป็นเจ้าอาวาทานของวัดป่าอุดมสมพรพุ่นแล้วเพิ่นก็มีคำถามสิก้าวจากกับเน้นเปย ว่าข่อยสิเปลี่ยนชื่อให้เอาบ่เปลี่ยนชื่อใหม่ เสือเก่าเชยใส่บ่ได้ค่อยฟังแล้วบ่มวนหู สื่อประสานบอกให้หูเป็นสื่อใหม่มงคลดีพูดแล้ว เน้นเปยเฮาได้หลับเอาทันที สื่อประสานเด้อ นั้นดีแล้ว เน้นเปยเฮารับเอาไว้เต็มใจกูสุยางงามสื่อประสาทฮอดสู่มือสิมาได้ฮอดสู่วัง ในพรรษาเปพศ2492วานั้นข่าวสะพัดออกไปไกลพูนแล้วไปทั่วสารทิศทั่วแดน อีสานกูอ่องบอกว่าหลวงปู่มันอรหันองค์โลกสาร อาพาธเด้อแม่ป้าญาติโยมเว้าบอกต่อไป พระอาจารย์เสอ่านอุตตโมกะจังได้ข่าวลูกศิษย์ทานสายพระกรรมฐานพูนแล้ว ให้มาดูอาการหลวงปู่เฮาอาจารย์มัน ข่าวทุกองค์ให้มาเยี่ยมดูอาการเด้อของทานนามข่าวให้มาเยี่ยมทานหลวงปู่มั่นดอกหมู่เฮา พระอาจารย์มั่นเจ้า มาบัดนี้พระอาจารย์มั่นเจ้าบิดาเงาแหงเด้อกรรมฐานเฮาแล้ว พระอาจารย์เสอ่านเป็นลูกศิษย์เด้อของทานบอกชาวเมืองชาวบ้านให้ไปดูอาการทานสามเณรประสานได้เดินทางห่วมด้วยในปีนั้นพ่อแม่เอ๋ยนับว่าเป็นบุญบวชใหญ่เอ๋ยของทานเณรประสานเฮาแล้วบวชเป็นเณรบ่ทันนานสิได้กราบเห็นเด้ออาจารย์มัน ท่านเวลาเปสุดท้ายเทศนาเด้อเพิ่นสอนสั่ง สามเณรประสาทได้ฟังธรรมหลวงปู่มันมือสุดท้ายบ่ห่างเลย หลวงปู่มันผู้ข้าเอ้ย โอ้ยลงมาเทศนาสอนพี่แล้วเทศออกมาเป็นภาษาอีสานเน้นประสานน้อจำได้เองให้พากันพิจารณาร่างกายของเจ้าของเอาไว้แน่นะ พร้อมมังสังและเนื้อหนังเจ้าคู่สู่คน ร่างกายเฮาเบื้องต้นสิคู่ล้นตามสังขาร อายุนานเกิดมาดนกะเปลี่ยนไปสังขารลางสังขารคนบ่มีแน่บ่มีแนวสิมันแจนแนว บ่มีแนวเทียงมันพันเป็นอยู่บ่เศร้า ตายไปแล้วละเจ้าบ่มีส่วนสิเหลือหล่อพุ่นแล้ว เหลือกระดูกหมูเฮาน้อ ส่วนไฟเดือสิเผาลางบ่มีคืนมาได้หลวงปู่มันเฮา เทศสอนสั่ง เหลือกระดูกเด้อหลอนหลอน มองเห็นแล้ว แม่นดังพี่เด้อไทยเฮา ไว้น้อ